ฮัลโหลทุกคน มายนะคะ คลิปนี้มายจะมาแต่งหน้าที่ inspire มาจากหนิงหนิงวง aespa นะ ก็เป็นลุคที่ค่อนข้างแบบมายชอบมากๆ แล้วก็มีคน request มาให้ทำเยอะมากๆ ถ้าอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะมายจะใช้ cushion ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ เบอร์ ศูนย์สอง ตัวนี้จะเป็น cushion แบบเนื้อ matte นะคะ แล้วก็ให้การปกปิดแบบ medium to full coverage ตัวนี้ปกปิดได้ดีมากๆ แล้วก็ทำให้หน้ามายแบบเนียนมากๆ ตัวนี้มายชอบมากๆเลย แล้วก็จะลงตัวนี้ให้ทั่วใบหน้าของเราเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเซตผิวด้วยแป้งของ Canmake MARSHMALLOW Finish Powder สีที่มายใช้จะเป็นสี MB นะ ตัวนี้เป็นแป้งอัดแข็งที่ไม่ผสมรองพื้นนะคะ ที่ทำให้หน้าเราเนียนมากๆ แล้วก็ช่วยคุมความมันด้วย แล้วก็เบลอรูขุมขนอีกด้วย มายก็จะลงให้ทั่วใบหน้าของมายเลย ต่อไป contour มายใช้ของ Tarte นะคะ มายจะ contour ที่บริเวณกรอบหน้าทั้งสองข้าง แล้วก็ในส่วนของคางด้วย และในส่วนของจมูกมายจะเปลี่ยนแปรงให้เล็กลงนะคะ แล้วก็ contour ตามภาพที่มายทิ้งไว้ให้เลยนะ แล้วก็ใช้แป้งจาก Canmake นะคะ มาทำเป็นไฮไลท์ตรงจมูกให้จมูกเราดูเล็กขึ้นมาแบบนี้เลย ต่อไปมายใช้ Heavy Rotation นะคะ มาย้อมคิ้วให้คิ้วมายอ่อนที่สุดเท่าที่มายจะทำได้เลยนะ เพราะว่าหนิงหนิงลุคเนี้ยคิ้วอ่อนมากๆ แล้วก็จะย้อมคิ้วทั้งสองข้างเลย ต่อไปก็เก็บงานคิ้วด้วย Benefit Brow Zings Pro Palette นะคะ ตัวนี้มายจะใช้สีที่อ่อนที่สุดนะคะ มาเก็บคิ้วในส่วนที่มันแหว่งนะ ในส่วนของตามาจะใช้ Eyeshadow Palette ของ โฟร์ ยู ทู Center of the Earth มาก็ใช้สีที่อ่อนที่สุดนะ มาทาทั่วเปลือกตาเพื่อที่จะเป็นเบสก่อนลง Eyeshadow สีอื่นนะ ต่อไปก็ใช้สีส้มนะทาทั่วเปลือกตาแล้วก็เบลนออกมาให้ฟุ้งๆตามในรูปเลย แล้วก็ใช้สี copper ที่เป็นเนื้อ shimmer นะคะ มาทาตรงขอบตาล่างทั้งสองข้างแบบนี้ แล้วก็ใช้อายไลเนอร์สีขาวที่เป็นแบบ crayon นะคะ มาเขียนที่ขอบตาล่างแบบในคลิปนะ ตรงนี้จะเป็นการช่วยทำให้ดวงตาของเราอะโตมากขึ้นนะคะ แล้วมายก็ใช้อายแชโดว์สีเดิมนะมา blend ที่เปลือกตานะคะทำให้สีมันเชื่อมกันมากขึ้นนะ แล้วมายก็ใช้อายแชโดว์สีที่เข้มที่สุดนะคะมาทาข้างในเปลือกตาแบบในคลิปเลยเป็นการไล่ layer สีของอายแชโดว์จากเข้มไปอ่อนนะ แล้วก็ใช้แปรงหัวตัดแล้วก็อายแชโดว์สีเดิมมาสร้างขอบตาล่างแบบนี้นะคะ แล้วมายก็ใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลของเดจาวูมาสร้างขอบตาให้ชัดขึ้นนะคะโดยการกรีดจากบริเวณกลางตาไปถึงหางตานะตามแนวเส้นขนตาของเราเลย แล้วต่อไปมายก็จะสร้าง dolly eye ขึ้นมานะคะก็จะทำให้ตาเราแบบดูโตขึ้นมาจากตอนแรกมากจริงๆ ก่อนจะไปกรีดอายไลเนอร์มารู้สึกว่าอายแชโดว์มายังไม่เข้มพอนะ มายก็เลยใช้สีน้ำตาลที่เข้มที่สุดของ palette เขียนคิ้วของมายนะคะมาเติมให้สีอายแชโดว์มายเข้มขึ้นแบบในคลิปเลย ตาไม้ใช้เป็นของเจ้านาง Long Lasting Waterproof นะ อันนี้จะเป็นอายไลเนอร์ที่เป็นเนื้อดำสนิทนะคะ มายก็จะกรีดให้ชิดโคนขนตามากที่สุดแล้วก็วิงหางออกมาเล็กน้อยนะ แล้วมายก็ใช้อายแชโดว์สีแรกนะมาเติม dolly eye ให้สว่างขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นมายก็จะไปแอบติดกาวตาสองชั้นนะให้ตาสองชั้นมายชัดขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ตาก็จะมีความแบบสวยมากๆ หลังจากนั้นก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเลย มาสคาร่าที่มายใช้จะเป็นของ Maybelline Hyper Curl นะ ขนตาบนมายก็จะปัดให้ตั้งมากๆนะคะ เอาแบบให้งอนที่สุดเท่าที่จะงอนได้ ส่วนขนตาล่างแล้วก็ปัดให้ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องปัดให้ยาวมาก ต่อไปก็ใช้ Touch My Lip เบอร์ศูนย์ห้านะคะ ทาทั่วปากเลย ตัวนี้จะเป็นเนื้อลิปแบบซาตินนะ สบายปากมากๆ แล้วมายก็ใช้นิ้วเบนริมฝีปากให้มีความฟุ้งเล็กน้อยนะ แล้วมายก็จะใช้ brush ของ Etude สี Banana Milk ทาที่ข้างแก้มของมายเลย สีนี้จะมีความธรรมชาติมากๆ เขาจะเป็นสีเหลืองอมส้มอ่อนๆนะคะ ปัดไปแล้วคือน่ารักมากๆ แล้วสุดท้ายมายก็ใช้ไฮไลท์จาก Bobbi Brown นะมาทาตรง Dolly Eye ให้มีความสว่างขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็ไฮไลท์ตรงสันจมูกด้วยให้สันจมูกเราเด่นมากขึ้น ลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ เหมือนไม่เหมือนยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มายด้วยนะคะ คลิปนี้มายก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย